ตัวเนี้ยไม่รู้อีก 50 ปีมันจะเป็นยังไง ทางบริษัทเราเนี่ยตอนนี้มอง target group อาจจะผู้สูงอายุคนที่รักสุขภาพ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็ก เพื่อจะดึง image ของมาม่า มาม่าตอนสัก 53 ปีที่แล้วขาย
53 ปีที่แล้ว
2 บาท ตอนเริ่มเปิดขายมาม่าหนแรกเนี่ยมาม่าเป็น luxury product ก็คือเป็นราคาสินค้าราคาสูง
คิดไม่ออกเลยฮะมาม่าเป็น luxury สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Transform Now or Never ถ้าคุณเป็นเจ้าของมาม่าซึ่งคนไทยทั้งประเทศเรียกแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในระดับสูง คุณจะลุกขึ้นมาทำ transformation หรือไม่ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าบริษัทมาม่าทำ transformation มาอย่างต่อเนื่อง และจะทำต่อไปนะครับ รูปแบบของการทำ transformation นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง product transformation business transformation และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มาม่ายังคงเป็น market leader ครับและวันนี้เราจะได้พบกับเคล็ดลับความสำเร็จที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน กับคุณพจนาพเนียงเวทบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พจนา ดีใจจังได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ใน episode นี้เดี๋ยวจะคุยกับพี่นะฮะเจาะลึกหน่อยเพราะว่าเรื่อง
ค่ะ
product transformation ผมคิดว่ามาม่าก็ทำเยอะเนาะ
ค่ะ
นะแต่อย่างที่คุยกันในเทปที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งมาม่าหมูสับ
อือฮึ ค่ะ
Oriental อะไรเยอะไปหมดเลย ทีนี้ใน episode นี้อยากจะชวนคุยนะเรื่อง 50 ปีของการทำ Business Transformation
ค่ะ
ของบริษัทมาม่าเป็นยังไงบ้างครับ พี่เล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ค่ะ คือคนส่วนมากเนี่ยเข้าใจว่ามาม่าก็คือโรงงานหมายถึงไทย President Food ก็คือโรงงานผลิตมาม่า
ใช่
อย่างเดียว
ใช่
แล้วก็ดูเหมือนทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยก็ผลิตแต่มาม่า
แต่ ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามี business transformation หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยใน 50 ปีที่ผ่านมาเรามีbusiness
โอ้
transformation
อืม
เช่นเราเปิดโรงงานทำแป้งสาลี ก็คือนำเข้า
โอ้
grain ของแป้งสาลี แล้วก็มา
ครับ
mill
ซึ่งเป็นวัตถุดิบ
ใช่ เราไปลงทุนโรงงานทำ wrapping film หรือไอ้ซองมาม่าเนี่ยค่ะ
อ๋อซองก็ของเราเอง
ค่ะ แล้วเราก็ไปลงทุนทำถ้วยกระดาษที่เป็นถ้วยมาม่าถ้วยกระดาษ
ครับ ที่เรากินถ้วยกระดาษอ๋อ
ค่ะ แล้วก็อันนึงเราก็ไปลงทุนโรงงานที่ทำ robot
robot ทำอะไรครับ
robot คือเป็นเครื่องที่เอาบะหมี่ใส่บะหมี่ซองนะคะพอผลิตเสร็จใส่กล่อง
อืม
แล้วก็ robot ยกใส่หีบ
อันนี้หมายความว่าซื้อ robot หรือไปทำลง
ไปสร้าง robot เพราะว่ามีบริษัทที่เราร่วมทุนกับทางญี่ปุ่นนะคะ เราเรียกว่าเป็น business transformation
โอ
นอกจากขายบะหมี่อย่างเดียว
้
แต่เราไม่ได้เอาทุกอย่างมารวมในไทย President Food
ครับ
ตัวนี้เราเรียกว่า backward integration นะคะ โดยที่ระหว่างที่ทำเนี่ยคือทางคุณวิพัฒน์ก็มีการ
ครับ
test ดูว่าช่วงนั้นสักหลายปีละ
ครับ
20 30 ปีที่แล้วเนี่ยเรามีคำหนึ่งเราเรียกว่า cluster
คลัสเตอร์
cluster แปลว่าอะไร cluster แปลว่าเอาธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจมาอยู่รวมกันเพื่อประหยัด
อ่ะเป็นกลุ่มเป็นคลัสเตอร์
ใช่ไหมเป็นกลุ่มเราก็เลยมีเซตว่าโรงงานที่ระยองเนี่ยนอกจากมีโรงงานบะหมี่แล้ว
ครับ
ยังมีโรงงานทำขนมปัง แล้วเราก็สร้างโรงงานทำ wheat flour
เออผมเริ่มงงแล้วนะฮะมันเยอะแล้วฮะ
ค่ะ ทำ wheat flour ในพื้นที่เดียวกัน
<laughs> ครับ
เพื่อประหยัดค่าขนส่ง แล้วก็ใส่โรงงานทำถ้วยกระดาษไปอยู่ในโรงงานระยองเหมือนกัน
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเรียกว่าตรงนี้ว่า cluster
เป็นคลัสเตอร์
มี 4 โรงงานอยู่ในโรงงานเดียวกัน ในบริเวณเดียวกันเพื่อประหยัดค่าขนส่ง
กลยุทธ์นี้ทำให้ทางบริษัทมาม่ามีความได้เปรียบด้านการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ พอเราไปลงทุนเราก็รู้ว่าซัพพลายเออร์เราเนี่ยกำไรแค่ไหนเราก็ไปบีบไปลดเพื่อที่ทำให้มาม่ายังคงราคาได้หลายปีอยู่ค่ะ
อันนี้จริงๆเรียกว่าเป็น lean strategy ก็ได้เนาะ
lean ค่ะ
แปลว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำมีอะไรที่ไม่ได้ทำบ้างฮะเท่าที่ฟังมาเพราะว่าถ้วยกระดาษก็ทำซองก็ทำแต่ว่านี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ทำเองนะครับพวกกุ้งแห้ง
ค่ะ โอ้ไม่ได้ไอ้นั้นต้องซื้อมาค่ะ ซื้อมาแล้วมาทำค่ะ
โอ้
แล้วตรงนี้มันเป็น backward integration ใช่ไหมคะ แล้วก็มี part ที่เป็น
ครับ
forward integration
ครับ
คือนอกจากเราทำพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปมองว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเช่นเราเปิดร้านกุลักกุเอ็นอาจารย์ปุ๋ยไม่รู้จักแน่เลยกุลักกุเอ็นเป็นร้านบะหมี่ญี่ปุ่นราเมงค่ะ
ร้านโกลาโกเอ็นคือราเมง ราเมงอ๋อ
ตอนนี้มีอยู่หลายสาขา
มีที่ไหนบ้างฮะ
มีที่เอกมัยเกตเวย์ที่เจพาร์คที่พัทยา
อ๋ออันนี้คือแปลว่าอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เรามองไปข้างหน้าก็คือเราไปขยายเป็นธุรกิจราเมง
ค่ะ ไปเปิดร้าน ใช่ ก็คือแทนที่เราจะเป็นผู้ผลิตบะหมี่ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าราเมนเนี่ยต้องใช้เส้นสด เราก็สามารถผลิตเส้นได้อยู่แล้วก็แทนที่จะไปทอด
โอ้
เราก็เอาเส้นสดที่เราทำเนี่ยเอามาใช้
โอ้น่าสนใจเพิ่งทราบนะครับเนี่ยว่าธุรกิจขยายเนี่ยไม่ใช่แค่
ในร้านนี้ค่ะ ค่ะ
backward อย่างเดียวแต่ว่า
ค่ะ ยังมี forward ค่ะ
move forward ด้วย
ค่ะอีกอันนึงนะคะ ยังมี
อืม
Mama Station
อ๋อครับ
อาจารย์ปุ๋ยเคยไปทานหรือยังคะ
เคยเห็นนะเคยเห็น
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ RCA
อืม
มีคนเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าเวลาเมาเหล้าเนี่ยกินเหล้าแล้วเนี่ยจะให้หายเมาหรือส่างเมาต้องกินมาม่าต้มยำกุ้งอันนี้ลูกค้าต่างประเทศบอกมาคือแล้วหลายคนตอนที่ถามนะ
จริงเหรอฮะเพิ่ งทราบอ๋อมันน่าจะเผ็ดนะฮะซีดซาร์
เลยหายเมาไงคะตอนนี้ก็เลยไป้เปิดมาม่าสเตชันอยู่ที่
โอ
RCA
โอ้
แล้วร้านเนี่ยจะแน่นตั้งแต่5 ทุ่มไปจนถึงตี 4
ครับแนวคิดมาม่าสเตชันมาจากไหนครับ
ค่ะ คือคนเนี่ยเขาคิดว่ามาม่าเป็นสินค้าราคาถูก
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่นะมาม่าเนี่ยตอนเริ่มเปิดขายมาม่าหนแรกเนี่ยมาม่าเป็น
ครับ
Luxury Product ก็คือเป็นราคาสินค้าราคาสูง
คิดไม่ออกเลยฮะมาม่าเป็น luxury
มาม่าตอนสัก 53 ปีที่แล้วขาย
53 ปีที่แล้ว 2 บาท
2 บาทซองหนึ่ง2 บาทบะหมี่ชามหนึ่ง1บาท50 สตางค์
โอ้โหย้อนไปนานมากบาท 50มาม่า 2บาทครับ
ใช่เพราะฉะนั้น มาม่าก็เป็น Luxury Product แล้วเราทำให้เราอยากจะ build brand มาม่าว่าไม่ใช่เป็นสินค้าราคาถูก
ครับ
ก็เลยเปิดเป็นมาม่า Station เพื่อจะดึง image ของมาม่าให้เป็น
ผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำ
อาหารค่ะ
customer experience ไหมประสบการณ์ให้ลูกค้าได้เพิ่ม
ค่ะ
touch point ได้เห็นมากขึ้นแล้วมันมีอะไรเป็นจุดเด่นฮะใน
ค่ะ
Mama Station นอกจากที่ผมคิดออกก็คือมีมาม่า เติมน้ำร้อน
แล้วก็มีเนื้อสัตว์มีอะไรพวกนี้เขาก็จะมีสูตรเอามาม่าไปทำอะไรให้มันหลากหลาย
ครับ
เช่นเป็นไส้กรอกแล้วมีมาม่าคือมันเป็น
โอ้ ครับครับครับ
เมนูที่หลากหลายที่เราเองอาจจะถ้าอยู่บ้านก็ส่วนมากก็คือต้มมาม่าแล้วก็ใส่เนื้อใส่ผักแค่นั้นใช่ไหมคะแต่นี้เขาจะ
ครับครับ
create มาม่าเป็นสูตรที่หลากหลาย
น่าสนใจพี่พจนามองอนาคตของมาม่าสเตชันยังไงบ้าง
ค่ะ คือตอนนี้น้องชายเป็นคนทำนะคะเขาก็จะมองว่าทำเป็นโมเดล
ครับครับครับ โอ้
ถ้ามัน work ปุ๊บก็จะเปิดแฟรนไชส์คือส่วนตัวนี่ทำต่างประเทศนะคะ
น่าสนใจ ครับ
มองอยากทำมาม่า shop หรือมาม่า restaurant หรือมาม่า station เนี่ยในต่างประเทศอยู่แล้ว คือคิดมากับลูกค้ามาหลายปีละ ก็เลยรอโมเดลน้องชายว่าถ้าเกิดเขา
โอ้
มีอะไรที่มันได้เป็นมาตรฐานแล้วเราสามารถเอาไปใช้ในต่างประเทศได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบดีไซน์ของร้านเมนูของอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ต่างประเทศเราลอง test ทำอันนี้ เราเรียกว่ามาม่า Pop Up Store
เป็นยังไงฮะมาม่า Pop-up Store
ก็คือเรามีร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นเราทำมาแล้ว
ครับ
2 ประเทศ ก็มีประเทศสิงคโปร์กับประเทศฮ่องกง สิงคโปร์ทำกับร้านชื่อหิว
หิว
หิวทำแค่เดือนเดียว ก็คือ wrap ทั้งร้านเนี่ยเป็นมาม่าทั้งร้านเลย แล้วก็มีคนมาทานแล้วเป็นเมนูจะเป็นเมนูหลากหลายมากเลยค่ะ
นี่คือที่ไหนสิงคโปร์
ที่สิงคโปร์ แล้วที่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็ทำที่ฮ่องกงทำกับร้านนารา
ครับ ครับโอ้นารารู้จักรู้จักรู้จัก
นาราประเทศไทยนี่แหละ นะคะทำแล้วก็เขาก็เอามาม่าไปทำเป็นเมนู แล้วก็จะมีเกมเล่นก็คือ
ครับ
wrap ทั้งร้านเป็นมาม่า
ผมว่าพวกนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การทำ
ค่ะ
transformation นะ
ก็ทำการตลาดด้วยไงให้มันการตลาดที่มันแตกต่าง
ใช่ไหมเป็นการตลาด transform ซึ่งสร้าง experience แล้วก็เชื่อมโยงแบรนด์กับ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้บริโภค
ให้คนเขามีความมั่นใจในแบรนด์ ไม่ใช่สินค้าราคาถูก แต่เป็นอาหารที่มันเป็นไทย dish
อันนี้ก็เชื่อมโยงกับไทยชีวิตไปอีกนะครับพี่พจนาครับผมเชื่อว่าความท้าทายของบริษัทที่เปิดมา50ปีนะมันจะมีความท้าทายหนึ่งก็คือเราจะต้องไม่ยึดกับความสำเร็จแบบเดิมๆแล้วก็หวังว่าอีก50ปีจะสำเร็จผมว่าไม่ใช่
ค่ะ อืม
นะก็เลยอยากจะถามครับว่ามาม่าเนี่ยได้มีวิธีคิดหรือแนวคิดยังไงกับเรื่องนี้ในการที่จะไม่ยึดติดกับความสำเร็จแบบเดิมๆที่ผ่านมา
อืม ก็อันนี้เห็นด้วยกับอาจารย์ปุ๋ยเลย ปกติมาม่านี่อาจารย์ปุ๋ยทานอะไรบ้างคะมาม่าถ้าพูดถึงมาม่าอาจารย์ปุ๋ยคิดถึงอะไร
<laughs> โอ้โหผมทานอยู่2อย่างนะครับก็คือมาม่าต้มยำกุ้งกับมาม่าหมูสับนะกินตั้งแต่เด็กๆนะฮะตอนนี้ก็ยังทานอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะก็ตัวเนี้ยไม่รู้อีก50
ครับ
ปีมันจะเป็นยังไงถูกไหมคะ
อืมใช่
ทางบริษัทเราเนี่ยตอนนี้มอง target group นะคะที่เพิ่มเติมคืออาจจะผู้สูงอายุหรือคนที่รักสุขภาพ
ครับ
แล้วก็
อืม
ธุรกิจ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็ก
ครับ
เด็กลงเด็กลง นะคะ
ใช่ธุรกิจโลกมันเปลี่ยน
ถ้าเป็นทางคนรักสุขภาพเนี่ยเราออกมาม่าที่ลดเกลือไม่ใช่ลดเกลือเค็มๆนะ
ลดโซเดียม
less sodium less sodium
ลดเลสโซเดียม
ค่ะก็เราก็ออกมาตอนนี้ก็ขายอยู่ได้สัก2-3
โอ้น่าสนใจ
ปีแล้ว
ครับดีครับดี
ค่ะ แต่มันไม่ค่อยมีคนเห็น <laughs> ไม่รู้ซองสีขาวๆมีรสต้มยำกุ้งมีรสหมูสับเส้นขาวนะคะต้องไปลองไปซื้อนะคะ
<laughs> อ๋อ ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเราดึงกลุ่ม target group ให้เป็นเด็กลงก็คือ Oriental Kitchen อาจารย์ปุ๋ยเคยทานไหม Oriental Kitchen
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
เคยเห็นน้องอิงน้องอิงตอนนี้น้องอิงค่ะ
อ๋อน้องอิงแหม นะ
ค่ะแล้วก็ออกมาเพื่อเซิร์ฟเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะ คือเด็กกลุ่มนี้ก็ทานละค่ะ ต้มยำกุ้งหมูสับ แต่ว่าตอนนี้มันมีเทรนด์ของเกาหลีเข้ามา
ครับ
ทางเรากับR&D เราก็ปรับ transform product ให้มันมาหลากหลายเพิ่มขึ้นเพื่อ serve need ของเด็กตอนนี้ค่ะ
ครับครับครับพี่พจนากำลังบอกว่า Product เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอะไรที่ขายดีก็เป็น SKU เดิมๆเนาะ
ค่ะ
ต้องมีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะยิ่ง Target Group
ค่ะ
นะก็เลยออกตัวโอเค
โอเคนูโด
โอเค Noodle ซึ่งเป็นของเรา
ค่ะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เราออกสินค้ากลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าเป็น Handy Rice คือข้าวผัด มีข้าวผัดกิมจิกับข้าวผัดบิมบิมบับซองละ
โอ้
49 บาท
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ แต่ตอนนั้นอาจจะมาเร็วเกินไปอ่ะ
โอ้
ขายอยู่ 2-3 ปีก็เลิกขายไปแล้ว
โอเคพี่พจนาครับผมฟังมาก็ดีใจนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะเลยขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเท่าที่ฟังมาเนาะทางมาม่าที่ประสบความสำเร็จมา50ปีเนี่ยนะไม่ฟลุกแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่มีการทำเรื่อง
ค่ะ
transformation 2 เรื่องใหญ่ๆ เรื่องที่ 1 คือตัว product transformation ซึ่งนี่ชัดมากเลยเราไม่ได้ยึดติดกับแค่มาม่าหมูสับหรือต้มยำกุ้งแต่เรายังออก
ค่ะ
product ที่มันตอบโจทย์ lifestyle หรือ customer ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างตัวอย่างตะกี้ที่พี่พูดก็คือ1
ค่ะ
less sodium ซองสีขาวๆไปหาซื้อกันนะครับ
<laughs>
นะให้กับกลุ่มสวนะที่
ค่ะ
concern เกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้น อันที่ 2 ดีมากเลยก็คือตัว
อือฮึ
OK นะครับซึ่งก็มีน้องอิงคอยเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งอันนี้จะมาจับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งนี้ผมเชื่อว่าเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ประกอบการนะครับที่กำลังฟังอยู่ว่านะไม่ยึดติดความสำเร็จ Product ต้องออกโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างต้องเปลี่ยนอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Product Transformation
ค่ะ
กระบวนท่าที่ 1 กระบวนท่าที่ 2 ที่ทำซึ่งอันนี้ว้าวมากนะครับคือ Business Transformation
ค่ะ
นะเราคงไม่ได้เป็นแค่โรงงานแค่ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น แต่ว่าเราได้ขยายทั้ง backward forward หลายคนบอก backward คืออะไร backward คือถอยหลังนะครับแทนที่เราจะไปซื้อ vendor หรือ supplier ที่ผลิตแป้งสาลีให้เรา เราก็เปิดโรงงานผลิตแป้งสาลีด้วยตัวเอง ตัวถ้วยที่เราชอบกินกันเราก็ผลิตเองซองเราก็ผลิตเองนะส่วน forward ไปข้างหน้านะครับเราก็ยังมีการเปิดธุรกิจเท่าที่ฟังนะมี 2 ธุรกิจ Mama Station ซึ่งนี่ว้าวมากนะครับเพราะว่าถ้าในอนาคตมีแฟรนไชส์ได้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพี่จะได้ฐานแฟนคลับอีกเยอะมาก เพราะผมเชื่อว่าในประเทศไทยคนกินมาม่าเยอะมาก อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้เป็น move forward ไปข้างหน้านะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการไปซื้อร้านราเมง ร้านอาหารญี่ปุ่นโกรากูเอ็นซึ่งก็มีหลายสาขานะ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็มี expertise อยู่แล้วในการทำบะหมี่เนาะ เพราะนั้นการที่ไปขยายนี้เป็นสิ่งที่ดี อันนี้ก็ขอสรุปคร่าวๆ
ค่ะ
2 อย่างนะครับพี่พจนาทีนี้มาถึงช่วงนี้นะซึ่งเป็นช่วงท้ายนะครับนะเวลาผ่านไปเร็วมาก
ค่ะ
อยากจะชวนให้พี่พจน์เล่าให้พวกเราฟังนิดนึงนะครับว่าธุรกิจวันนี้มันมีคำคำหนึ่งที่สำคัญมาก 50 ปีผ่านมาแล้วมองไปข้างหน้ามันจะมีคำว่าความยั่งยืน
อือฮึ
อยากให้พี่พจนาเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่คิดยังไงหรือบริษัทมีนโยบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืน
ค่ะ คือถ้าพูดถึงความยั่งยืนบริษัทเราก็ยึดทาง
ครับ
ESG
อ๋อ
อยู่ คืออย่างเช่นถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวซองเราเนี่ยเมื่อก่อนเราเรียกว่า double mix layer ก็คือ layer 2อันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน layer ข้างบนไว้พิมพ์กับ layer ซองข้างล่างค่ะมันมี2 layer
อ่า
แต่ตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น mono layer
ครับ
เป็น mono layer เพื่อที่จะเวลาที่ย่อยสลายมันจะได้ ย่อยสลายได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยตอนนี้เรามีโปรเจกต์นะอันนี้ยังไม่สำเร็จแต่กำลังจะสำเร็จแล้ว
ครับ ครับกำลังทำอยู่
ก็คือเราจะเอาซองมาม่าเนี่ยเราก็เอามาปั่น
อืม
ปั่นกลับไปเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดพลาสติกอะค่ะ
ครับ
เพื่อจะไปทำ reuse pallet แล้วมันจะประหยัดพลาสติกจริงๆไปเยอะ
โอ
กำลัง้ทำอยู่น่าจะสำเร็จเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้
แต่ตอนระหว่างนี้เนี่ยเราก็ไปเก็บซองมาม่ามา แล้วก็มาทำเป็นฝาบ้าน แล้วก็ไปบริจาคให้บ้านพักคนชรา
โอ้น่าสนใจกินแล้วก็เก็บซองออกมาส่งกลับไปเอาไปทำเป็นฝาบ้าน
ค่ะ ตอนนี้ทำฝาบ้านอยู่ แต่กำลังจะทำเป็นพาเลตพลาสติก
โอ้ เป็นไปได้ยังไงซองพลาสติกเป็นฝาบ้านครับ
เอาเป็น reuse มันจะได้ลดพลาสติกที่เราต้องใช้พลาสติกอะค่ะกำลังทำแล้วก็จริงๆมันมีอีกหลายอันมากเลยที่เราทำ
โอ้น่าสนใจมาก
เช่นเราเปลี่ยนเป็น solar roof ใช่ไหมคะประหยัดไฟ
ครับ
แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนไอ้อุปกรณ์ในโรงงานเพื่อประหยัดพลังงานไม่ปล่อยคาร์บอนออกมา
ครับ พวกนี้คือเป็นกิจกรรมทั้งหมดที่เป็นนโยบาย
ค่ะ ใช่
นะหลักของทางมาม่าเรื่อง ESG
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะมาถึงช่วงท้ายนะครับก็อยากจะให้ทางพี่พจนาเนาะขอคำแนะนำนิดนึงเกี่ยวกับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วผู้ประกอบการหลายท่านก็อาจจะต้องคิดถึงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
transformation ซึ่งผมเชื่อว่า
อือฮึอือฮึ
transform มันไม่ใช่เขาเรียกว่า transform ไม่ใช่ทางเลือกนะแต่มันคือทางรอด
อือฮึ
อยากให้พี่พจนาแนะนำหน่อยนะฮะท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ว่าในฐานะเป็นเจ้าของธุรกิจในฐานะผู้บริหารเรามีแนวคิดยังไงถึงจะต้องลุกขึ้นมาแล้วต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
transform กันบ้างครับ
คือมันเหมือนกับโลกมันหมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดอยู่นิ่งหรือเดินช้าๆเนี่ย
ครับ
คือเราถอยหลัง
โอ้ครับ
นะคะส่วน transformation เนี่ยถ้าจะสำเร็จนะคะ อันแรกต้อง transform ตัวเราก่อน
โอ้ครับ
ไม่ใช่ไป transform คนอื่น เปลี่ยนระบบเปลี่ยนอะไรเนี่ยแต่ว่าจริงๆ
ครับ
คนที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จก็คือเจ้าของกิจการคือตัวเราก่อน
เจ้าของกิจการโอ้โห
เราต้องมองเห็นแล้วเราก็ support
คำแนะนำหน่อยฮะถ้าเจ้าของอยาก
ค่ะ
transform เขาต้อง transform อะไรฮะ
mindset ก่อนค่ะ <laughs> อย่างแรกเลย
<laughs> เหรอ
นะคะ
ครับ
มันมีอันนึงเนี่ยบางคนเขามองว่าในการทำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
มันทำไม่ได้หรอกเพราะมันติดปัญหา 1 2 3 4 ทำไม่ได้หรอกเจ้าของกิจการต้อง
ทำไม่ได้หรอก
transform หรือเปลี่ยน mindset ตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปได้ อาจารย์ปุ๋ยเราเรียน coaching มาใช่ไหมมี E บวก
ครับ
R เท่ากับ O
ใช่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 
คนส่วนมากเนี่ยพอ E คือมีปัญหาปุ๊บคือ E เท่ากับ O ทันทีเลย
อีสโอเพราะมีสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนั้น
ใช่ แต่ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอันแรกเราต้องยึดที่ O E เป็นอะไรก็ช่างมันแล้ว
อืม ใช่
R เนี่ยเราเองจะทำอะไรแล้วทีมงานเราจะทำอะไรเพื่อไปถึง
น่าสนใจมาก
O อันนี้มันจะทำให้มัน transform วิธีคิดและ
ครับ
transform การทำงานได้ทั้งหมด
ครับแทรกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวทุกคนจะงง E บวก R เท่ากับ O คืออะไร
โอ้ย
E คือ event นะฮะก็คือเหตุการณ์คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ค่ะ
R คือ response เราควบคุมได้เช่นมีโควิด
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกมีโควิดเจ๊งเขาเรียกว่า E เท่ากับ O มีโควิดเจ๊งแต่จริงๆไม่เจ๊งมีโควิดเรา
อือฮึ
response เรารู้จักแก้ไขปรับตัว outcome ก็ไม่เจ๊งอาจจะกำไรก็ได้เพราะนั้นพี่พจน์กำลังจะบอกว่าสุดท้าย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อนาคตเราชีวิตเราผลลัพธ์ของเราเกิดอยู่ที่ตัวเรา
ถูกต้อง
ก็นี่คือ mindset ของเจ้าของเนาะ
ใช่ค่ะ
นะเจ้าของที่มี mindset อย่างนี้ก็จะไม่ complain เนาะนะน่าสนใจครับ E บวก R เท่ากับ O
ค่ะ
นะขอบคุณมาก
สูตรสำเร็จค่ะ
สูตรสำเร็จนะครับสูตรสำเร็จ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับแหมได้เจาะลึกนะฮะกับทางตัวจริงเสียงจริงนะครับ คุณพจนาพเนียงเวทนะครับ ผู้บริหารจากบริษัทมาม่านะครับ จริงๆก็คือบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดนะครับ แต่ว่าผมเรียกให้มันง่ายๆนะครับ บริษัทมาม่าซึ่งเป็น Product ยอดนิยมนะฮะขนาดเสื้อของพี่พจนา
ใช่ <laughs> เอาวันนี้มาโฆษณาโดยเฉพาะ
นะก็ยังเป็นมาม่าอยู่นะครับนะแล้วก็ผมว่าเราได้เรียนรู้กันเยอะมากนะครับว่ามาม่าที่เรานะคุ้นเคยตั้งแต่เด็กเนี่ยความสำเร็จที่เห็นอยู่อะนะมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่การผลิตบะหมี่แล้วก็มากินกันนะฮะแต่ว่ามันมีchallenge
มาม่าอร่อย ค่ะ
เยอะการที่จะก้าวออกไปสู่ตลาดต่างประเทศต้องมีการปรับตัวการหา business partner โดยใช้เทคนิคนะ communication ที่จริงใจเข้าพบ service ที่ดี การทำ business transformation นะทำเยอะนะครับ backward forward การทำ product ให้ตอบโจทย์กับ customer ในแต่ละ segment ก็มีความหลากหลายเลยแม้กระทั่งเรื่องสุดท้ายที่เราคุยกันก็คือเรื่อง sustain ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วเราก็นะต้องอยู่กับมันนะ เพราะเรื่อง sustainability ไม่ใช่เป็นเรื่องของต้นทุนนะครับนะแต่เป็นเรื่องที่ต้องทำเพื่อให้ธุรกิจก็เติบโตแล้วก็ยั่งยืนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่พจนามากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะก็ที่มาให้เกียรติในรายการแล้วมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ